นวดหนังศีรษะกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผม อี พี สอง นะคะ ใครที่ยังไม่ดู อี พี หนึ่ง ก็ย้อนกลับไปดูได้แล้วก็เอาท่ามารวมกันได้นะคะ อันดับแรกค่ะ ก็บริเวณหูนะคะ เราก็บีบหูเบาๆ แล้วก็นวดคลึงแบบนี้นะคะ นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็บีบใบหูแบบนี้นะคะ เป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เกิดการไหลเวียนเลือดที่ดี แล้วก็กระตุ้นบริเวณหนังศีรษะ ต่อมาค่ะ ทำสองนิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็กดบริเวณนี้นะคะ กดบริเวณนี้แล้วก็คลึงเบาๆค่ะ กระตุ้นเช่นกัน ตอนนี้ใบหูของทุกคนร้อนเผาแล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นแล้ว จากนั้นนะคะ ทุกคนกางนิ้วแบบนี้แล้วก็เสยผมค่ะ เสยผมแบบนี้เลย ก็จะได้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็กระตุ้นหนังศีรษะได้เป็นอย่างดีนะคะ หวีไปเรื่อยๆนะคะ สักสามสิบวินาที จากนั้นนะคะ กางมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อนิ้วเข้าไปในผมนะคะ แล้วก็เขย่าเบาๆค่ะ เป็นการกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูรากผมที่หลับไหลนะคะ ทำให้ทั่วหนังศีรษะทั่วทั้งผมเลยนะคะ เราก็จะมีความผ่อนคลาย สุดท้ายนะคะ เคาะเบาๆให้ทั่วค่ะ กระตุ้นแบบนี้แล้ว แล้วเราก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพื่อบำรุงรากผม แล้วก็รากผมก็จะได้สร้างเซลล์ใหม่ เกิดผมงอกใหม่ แล้วก็ลดผมหงอกได้ด้วยนะคะ